อ่ะมาค่ะ วันนี้เนาะ พี่ศิระจะมาปลูก นี่ นะคะ หอมหอม น่าจะเป็นพวกหอมอะไรเนาะ เขาเรียกหอมอะไรเนี่ยหอมพม่าเนาะ ลูกใหญ่ๆนะ อ่ะมา เดี๋ยวเนี่ยพี่ศิระจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะ ก็ ว่า พี่ศิระก็จะเอากาบมะพร้าวนี้ลงไปก่อนเนาะ ลองก้นหลุมไปก่อนนะเพื่อนๆนะเพราะว่า อันนี้พี่ศิระก็ ยังไม่ได้หมักเนาะ กาบมะพร้าว นะคะ อันนี้ยังไม่ได้หมัก แต่ว่าเดี๋ยวพี่ศิระจะทำแบบนี้นะคะ อันนี้ลองก้นหลุมไปก่อน นี่ค่ะ เอาจุลินทรีย์มาลดราดนะ ลดราดลงไปเลย อันนี้จุลินทรีย์น้ำ ซาวข้าวนะเพื่อนๆเนี่ย ราดไปเลย จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรก็ลดราดไปนะคะเพื่อนๆลดราดไปเพราะว่าวันนี้พี่ศิระจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ ปลูกแบบง่ายๆไปเลย ดินก็จะใช้ นี่นะคะ ดินถุง ดินใบก้ามปู ปลูกแบบง่ายๆนะเพื่อน ดินใบก้ามปูเขาก็จะมีเนื้อดินเยอะนะเพื่อนนะเนื้อดินเขาจะเยอะ นะ วันนี้พี่เสียแล้วจะใช้ตัวนี้นะ แกบ อันนี้เป็นแกบเก่านะที่พี่ศรีรัตน์หมักไว้นะเพื่อนนะ เพราะว่าเนื้อดินมันเยอะ เราจะใช้แกบ เป็นตัวช่วยนะ ทำให้ดินนะมันร่วน มันร่วนซุยขึ้น แกบนี่ต้องเป็นแกบเก่านะเพื่อนนะ เพื่อนก็กะเอาเนาะ กะเอา ผสมแล้วก็ ดูเอานะคะกะเอาเพราะว่าพี่ศรีรัตน์ก็ไม่ได้มีสัดส่วนนะ อันนี้เป็น ปุ๋ยเม็ด อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดนะ ปุ๋ย มูลขี้ไก่ ผสมดินนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้หมักดินนะไปถ้าเพื่อนๆมีแบบเนี้ย ก็ ผสมแล้วปลูกได้เลย นะคะถ้าอย่างเงี้ยผสมแล้วปลูกเลย มูลขี้ไก่อัดเม็ดนะฮะ คือถ้ามีเวลาก็หมักดินนะเพื่อนๆก็จะดีเนาะ ถ้ามีพวกเศษอาหาร นะเศษผัก นะ หมักดิน ก่อนปลูกมันก็จะดี เพิ่มธาตุอาหารนั่นแหละ นะให้กับต้นไม้ให้กับดินก่อนที่จะปลูกเนาะ นี่พี่ศิรัตน์ก็จะใช้แบบว่า คลุกเคล้าไปแล้วปลูกเลยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางทีพี่ศิรัตน์ก็ ไม่ได้หมักดินไว้นะคะก็เลยต้องซื้อไอ้เจ้าตัวเนี่ยมา ขี้ไก่ อัดเม็ด ซื้อมาไว้นะคะ แต่ดินใบก้ามปูส่วนใหญ่มันก็จะมีธาตุสารอาหารอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ ธาตุสารอาหารก็คือพวกไนโตรเจนมันก็จะดีนะปกติ มันจะเป็นดินที่เราซื้อมาแล้วปลูกได้เลยนะ แต่ที่พี่ศรีรัตน์เนี่ยเอามาทำอย่างนี้เพราะว่าพี่ศรีรัตน์ก็จะเติม ธาตุอาหารให้เขาอีกนะคะแล้วก็ ทำให้ดินมันร่วนซุยหน่อย นะเพราะว่าดินจาก ไอ้ใบก้ามปูในดินมันจะเยอะนะเวลาปลูกไปรดน้ำไปแล้วมันจะ ดินมันจะ เหนียว นะว่าพี่ศรีรัตน์ก็ชอบปลูกพืชผักด้วยดินที่มันร่วนซุยมากกว่าเนาะไม่ค่อยชอบดินเหนียว อ่ะมา เวลาที่ ได้หอมมาแล้วนี่ นะเพื่อนๆนะ ไอหอมเนี่ย หอม พม่านี่แหละ ไม่รู้เรียกหอมอะไรนะ น่าจะเป็นหอมพม่าแหละ ลอกไอ้เปลือกด้านนอกเนี่ยเขาออกนิดนึงเนาะเพื่อนๆนะ เพราะว่ากันมันเน่า กันมันเน่า ลอกก็ได้ไม่ลอกก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่พี่ศิรัตน์จะลอก นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นรา จะไม่เน่า เนี่ยลอกออกนอก นะทีนี้ก็ผ่า ลงไปลึกๆนะ ผ่าไปครึ่งนึงอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เนาะ พี่ศิระจะมาแบ่งหอมนะแบ่งหอม นะ นี่ แบ่งออกมา นี่ นะคะ คือให้เราดูเนาะจากไอ้เจ้าของหอมเนี่ยอันนี้มันจะแบ่งได้ สาม แบ่งได้สามเนาะ เพื่อนเนี่ย ดูจาก ข้างในเนี้ยนะคะมันจะมีหน่อเล็กๆเนาะเกิดขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เราก็แบ่งตามหน่อมัน นี่นะเพื่อนๆ เราดูจาก การจะงอกของหน่อมันเนาะ นะเราจะมองเห็นว่าเวลาที่เราผ่าเข้าไปเนี่ยนะคะมันจะมี วงของเขาอยู่นะเราก็ดูว่าเราจะแบ่งได้สักกี่ หน่อนะคะ อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแค่วงเดียว นะอันนี้มันมีแค่2วง นะพี่ศิรัตน์ก็ จะผ่าแค่2ก็ดูเวลาเราผ่าเข้าไปแล้วมันจะเห็นเนาะเพื่อนๆ เวลาเราผ่าเข้าไป
เกิดอุบัติเหตุหลายจุดในพื้นที่จังหวัดนคร
เนี่ยอันนี้ก็จะแบ่งได้ 2เนี่ยมันจะมีวงอยู่เห็นไหม เพื่อน จะมีวงอยู่ หน่อมันนะหน่อมันด้านใน เราจะเห็นแล้วเราผ่าเข้าไปเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ปลูกไปเลย เวลาผ่าหอมนะเพื่อนๆที่เราจะปลูกเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันงอกเร็วๆผ่ามันไปสักครึ่งหนึ่ง ผ่าไปเลยครึ่งหนึ่ง ครึ่งหัว อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเอาไป ทำกับข้าวก็ได้นะคะแต่เนี้ยพี่ศิรัตน์ก็จะเอาไปไว้ทำ น้ำหมัก ไล่แมลงเนาะ เพราะว่าหอมก็ใช้ไล่แมลงได้ดีนะ อันนี้ก็รดน้ำไป นะ นี่รอให้มันเดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะรอให้เขาแบบ งอกก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็จะเอาแกบเนาะเอาแกบ มาใส่เพื่อ รักษาความชื้นนะคะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ทำแบบนี้มานะเวลาปลูกหอมเนาะ จะ โตไว อันนี้หอมพม่า นะเพื่อนๆ อันนี้พี่ศิรัตน์ก็จะใช้น้ำข้าวนะน้ำซาวข้าวนะ รดราดไปเลยนะ ตั้งไว้ในร่มก่อนนะเพื่อนตั้งไว้ในร่มก่อน พอเขาเริ่มงอกแล้วเราค่อยเอาไปใส่แดดนะ ค่อยเอาออกแดดนะ ทุเรียนนะทุเรียน แตกเหมือนเดิม ทุเรียนยังแตกยอดอยู่นะยังแก้ไขอยู่นะคะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะนี่ ก็ยังแตกยอดอยู่นะคะ แล้วก็ไอ้ทุเรียนไร้ใบ นะยังแก้ไขอยู่นะคะมันก็แตกยอดอยู่นะคะแต่ว่า ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะในเรื่องของการแก้ไขก็เลยยังไม่อยากแชร์มาส่องดูให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นทุเรียนไร้ใบ <laughs> นี่ค่ะ บวบหอม ชำจากยอดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเนาะ ทดลองทำ เพราะว่าพี่ต้อมบอกว่า มันชำได้นะคะ ก็เลยจะลองชำดู ดูเม็ดแมงลักโอ้เพื่อนๆเอ้ย น่าสงสาร มันร้อนมากนะมันก็เลยแบบ เฉาไปเลย ช้ำไว้ใหม่อยู่นะคะ เม็ดแมงลัก อ้าวไปแล้วนะคะเพื่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะอันนี้ อะไรนะ บักเวอร์บักเวอร์ งามดีนะนี่ ไปแล้วค่ะ